เวลาเรากดเข้าไปครั้งที่1เนี่ยก็จะเป็นเปิดนะคะ แล้วก็สามารถใช้งานได้เลยนะคะ ก็จะเป็นเครื่องดูดฝุ่นนะคะ รุ่น Deerma นะคะ DC01 นะคะ เดี๋ยวเรามาลองเปิดดูข้างในนะคะว่ารูปร่างหน้าตาเป็นยังไงนะคะ เราลองมาเปิดกันเลยนะคะ ก็สั่งมานะคะ ยังไม่ทันได้ ใช้งานนะคะ ก็จะ สินค้านะคะที่ส่งมาก็มีการแพ็คมาอย่างดีนะคะ อันนี้ไม่ได้ค่าโฆษณานะคะ แต่ว่า ก็มีโฟมนะคะ ข้างในนะคะ แพ็กเกจก็จะมี โฟมนะคะ ที่เขาห่อมาอย่างดีข้างนอกก่อน เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวออกมาให้ดูทีละอย่างกันมาเปิดดูข้างในนะคะ ก็จะมีทั้งหมด ด้วยกันอยู่ 6 ชิ้นด้วยกันนะคะ แล้วก็มีคู่มือการใช้งานนะคะอันดับแรกก็จะเป็นคู่มือการใช้งานของรุ่น Deerma นะคะ เขาก็จะบอกนะคะ ข้างในก็จะบอกว่าลักษณะการต่อยังไงนะคะเนี่ย แล้วก็วิธีใช้งานยังไงนะคะมาดูต่อไปนะคะ ตัวนี้จะเป็นสายชาร์จนะคะ แต่อันนี้เดี๋ยวแกะให้ดูนะคะ ไม่มีหัวนะคะ ก็จะมีเฉพาะสายที่ใช้ชาร์จนะคะ ใช้ชาร์จกับ power bank ก็ได้นะคะ แล้วก็เอาไปใส่หัว ที่ชาร์จโทรศัพท์นะคะ ก็สามารถที่จะชาร์จได้นะคะ ตัวต่อไปนะคะ นี่ก็จะเป็นว้าวเปิดออกมาแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นท่อนะคะ ท่อดูดฝุ่นนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็นที่ดูดฝุ่นนะคะ ในมุมแคบนะคะ มุมแคบมุมสูงนะคะ ที่เราไม่สามารถเข้าไปได้นะคะ ก็จะใช้ตัวนี้นะคะซอกซอนเข้าไปดูดนะคะนี่ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นที่ติดนะคะ เหมือนคล้ายๆที่ติดฝักบัวติดไว้ที่ฝาผนังนะคะ เพื่อที่จะ เก็บหรือว่าตั้งเครื่องดูดฝุ่นนะคะ ตัวนี้ไม่ได้แกะนะคะ มาตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นที่ดูดฝุ่นนะคะ ที่ดูดพื้นนะคะ ตามพื้นตามอะไรนะคะ ก็ใช้ดูดไปนะคะ จะแบบนี้นะคะ ลักษณะ เมื่อกี้นี้ลองดูดไปก็ติดนะคะ เพราะว่าเขาจะมีแถบตัวนี้นะคะทำให้ฝุ่นละอองนะคะ หรือว่าเศษผงต่างๆติดง่ายนะคะ ตัวสุดท้ายเลยที่สุดก็คือเครื่องดูดฝุ่นนะคะ ลักษณะกระทัดรัดนะคะ จับเหมาะมือนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็คืออุปกรณ์ทั้งหมดนะคะเดี๋ยวเรามา ต่อกันนะคะ ต่ออุปกรณ์กันแล้วก็จะลองรีวิวการดูดฝุ่นให้ดูนะคะ ไปกันเลย เดี๋ยวเรามา ดูวิธีการต่อนะคะท่อนะคะตรงนี้นะคะเราก็ต่อแบบนี้เข้าไปเลยนะคะถ้าต่อแบบท่อยาวนะคะ แล้วเราก็ นี่นะคะถ้าอยากจะดูดพื้นนะคะ ต่อตรงนี้เข้าไปนะคะ เนี่ย อันนี้ก็ใช้ในการดูดพื้นนะคะตัวนี้ เราจะดูดนะ ต่อนี้นะคะ ดูดพื้นในที่กว้างๆนะคะแคบก็ได้อยู่นะคะแต่ถ้า ทีนี้ตัวนี้ก็จะเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้นะคะตัวนี้ก็จะใช้ ดูดในเบาะรถยนต์นะคะก็ได้นะคะที่เก้าอี้โซฟาแบบนี้หรือว่าผ้าม่านนะคะ เราจะต่อเนี่ยนะคะถ้าจะต่อแบบยาวนะคะหรือ อันนี้ในลักษณะของการต่อแบบยาวหรือถ้าเราอยากจะให้สั้นลงนะคะเราก็ไม่ต้องใช้ท่อตัวนี้นะคะเรา ดึงออก เราก็ต่อตรงนี้เลยนะคะ มันก็จะสั้นแล้วก็ง่ายขึ้นนะคะ กำลังก็อาจจะแรงกว่าแล้วก็ดูดไปนะคะ ตามพื้นตามอะไรนะคะ เนี่ยตามโซฟาเนี่ยก็สามารถที่จะดูดได้นะคะ เนี่ยตามผ้าม่านนะคะตัวนี้ หรือว่าถ้าอยากได้ตัวนี้นะคะไม่เอายาวเราจะเอาสั้นเราก็เอาตัวนี้ เราก็ดูดไป ในลักษณะของมุมแคบก็ได้นะคะอย่างเช่นในรถเราอยากจะดูดในรถสั้นๆตัวนี้ ก็ได้นะคะ นี่นะคะก็ดูดลักษณะประมาณนี้นะคะตัวนี้ก็สามารถที่จะดูดพื้นได้โซฟาแบบนี้ก็ดูดได้เหมือนกันนะคะ เนี่ยแบบโซฟาแบบนี้เราก็สามารถที่จะดูดได้นะคะ ที่เปื้อนๆตามเบาะรถนะคะ หรือว่าที่มุมแคบต่างๆแต่ถ้าว่าแคบมากนะคะเราก็ใช้ตัวนี้นะคะก็จะมี2หัวนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกใช้แบบไหนสะดวกแบบไหนนะคะทีนี้เราไปชมการใช้งานจริงนะคะไปเลย ตัวนี้นะคะก่อนใช้งานตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มกดนะคะกดครั้งแรกนะคะ เป็นการเปิดเครื่องนะคะที่ระดับนะคะ ระดับเบานะคะกดครั้งที่2ก็จะระดับสูงขึ้นนะคะสังเกตจะเสียงจะสูงขึ้นระดับแรงขึ้นนะคะ ก็ดูดไปเลยนะคะ ต่อไปก็จะไปดูดผ้าม่านนะคะจะสังเกตเห็นว่าตรงนี้นะคะจะเป็นระบบเปิดปิดแล้วก็เพิ่มความเร็วในปุ่มเดียวนะคะจะไม่มีตัวเลขบอกนะคะ แบบนี้นะคะก็คือ เปิดเครื่องนะคะความเร็วที่ระดับประมาณ1นะคะ อันนี้เป็นการดูดม่านนะคะแล้วก็ดูดไปนะคะ ตามซอกตามอะไร หรือว่ามุมสูงๆข้างบนแบบนี้นะคะ ตามนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะดูดได้นะคะ ตามซอกนะคะ ที่เข้าไม่ถึงเราก็สามารถใช้ตัวนี้ดูดนะคะ อย่างนี้นะ อันนี้ก็จะระดับแรงขึ้นนะคะ ก็จะมาดูช่องนี้นะคะสีช่องนี้นะคะก็จะเป็นระดับแบตเตอรี่นะคะส่วนช่องนี้นะคะก็จะเป็นช่องเสียบสายชาร์จนะคะเวลาแบตเตอรี่หมดนะคะเราก็สามารถที่จะชาร์จตรงช่องนี้ได้นะคะ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะคะว่าระดับแบตเตอรี่อยู่ที่ไหนนะคะตอนนี้ ตอนนี้อยู่ที่ระดับ2นะคะแบตเตอรี่นะคะ ถ้าเหลือ1นะคะหรือว่าใกล้จะหมดแล้วนะคะเราก็ชาร์จได้เลยนะคะ ส่วนระดับเสียงเครื่องดูดฝุ่นนะคะความดังนะคะก็ เหมือนเครื่องดูดฝุ่นทั่วไปนะคะก็คือไม่ดังมากนะคะ เวลาเราจะชาร์จแบตนะคะเราก็เสียบเข้าไปตรงนี้เลยนะคะ ชิปเข้าไป ตรงนี้เลยนะคะเรียบร้อยนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะก็ ใช้กับ หัวที่ชาร์จโทรศัพท์นะคะหรือว่าจะเป็น power bank ก็สามารถที่จะใช้ได้นะคะ แล้วเราก็ไปเสียบไฟเหมือนชาร์จแบตโทรศัพท์ธรรมดาหัวชาร์จตัวนี้จะเป็นแบบ USB Type C นะคะเมื่อเราชาร์จนะคะไฟก็จะขึ้นตรงนี้นะคะถ้าขึ้นถึงระดับที่4นะคะก็คือเต็มแล้วนะคะก็สามารถถอดไปใช้ได้เลย เนี่ยตามแคบๆเนี่ย ใช้ได้ เดี๋ยวเข้าไปตรงซอกตู้ เราดูดเสร็จนะคะ เราจะเอาเศษฝุ่นละอองนะคะ ไปทิ้งนะคะ มันก็จะมีที่ล็อกนะคะ เวลาเราเปิดนะคะ เวลาเราเปิดออกนะคะ เราก็จะต้องเลื่อนนะคะ เลื่อนลูกศรนะคะ มาตรงนี้นะคะ ตรงคลายล็อกนะคะ แล้วเราก็ค่อยๆดึงออกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเศษฝุ่นข้างในนะคะ ที่ ดูดเมื่อกี้นี้นะคะ ก็เยอะอยู่นะคะ พอเพิ่งดูดนะคะ ก็ถือว่ากำลังแรงพอสมควรนะคะ ประสิทธิภาพในการดูดก็ถือว่าโอเค เราก็สามารถนำไปทิ้งนะคะ ตัวนี้เราก็สามารถเช็ดล้างทำความสะอาดได้นะคะ นี่นะคะสาธิตนะคะ เวลาเรา เอาไปทิ้งแล้วนะคะ เราจะ ปิดนะคะ เราก็ต้องปึ๊บมาตรงนี้นะคะ ให้มันอยู่ที่ตัวล็อกก็เป็นอันว่าเสร็จนะคะ สามารถที่จะใช้ดูดเลยนะคะ เดี๋ยวขอพูดถึงเรื่องแบตเตอรี่นะคะ ถ้าเราจะใช้นะคะ เรากดครั้งแรกก็คือแบบธรรมดานะคะ ก็จะสามารถใช้ได้ประมาณ 30 นาทีนะคะ ถ้าเราดูดแรงๆนี่ก็ประมาณ 15 นาทีนะคะ เครื่องดูดฝุ่นรุ่นนี้นะคะ ราคาก็ถือว่า ไม่แพงมากนะคะ ทั่วไปก็คือประมาณ 1,200 ถึง 1,500 นะคะ ก็ในยุคนี้สมัยนี้นะคะ ก็คือ มีไวก็สะดวกนะคะ เวลาเราทำความสะอาดหาซื้อมาใช้นะคะ ก็ลองดูแล้วก็ถือว่าโอเคนะคะสำหรับสินค้าที่อยู่ในระดับราคา 1,200 ถึง 1,500 นะคะ ส่วนท่านใดสนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ Shopee นะคะ แล้วก็ Lazada นะคะ ต่อไปนะคะ ถ้ามีอุปกรณ์หรือว่าสินค้าใหม่ๆนะคะ ก็จะนำมารีวิวให้ทุกท่านนะคะ ได้ชมกันต่อไปนะคะ ถ้าหากใครไม่อยากพลาดนะคะ ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องสรรหาสาระด้วยนะคะ เราจะพยายามสรรหาสาระดีๆนะคะ หลากหลายมาฝากทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ
อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กับทางช่องด้วยนะครับ